วันนี้ผมดูที่ตัว backdrop แล้วเขียนคำว่า Lead Education ฟังดูเข้าใจยากนะครับ ก็เลยจะขออนุญาตใช้เวทีตรงเนี้ย เล่าสั้นๆ เพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้เข้าใจเจตนารมณ์สักเล็กน้อยนะครับ จริงๆผมอยากเรียกวันนี้ว่าเป็นวันที่สำคัญมากนะครับ หลายท่านอาจจะได้ฟังข่าวนะฮะเรื่องของการที่โลกสมัยใหม่เนี่ยมีการใช้ AI กันเยอะ เด็กๆเนี่ยตอนนี้ใช้ AI แบบที่ครูรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับ ใช้กันในการเรียนการสอนนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ แล้วเราก็คุยกันเยอะว่า ประเทศไทยเราจะมีการบรรจุหลักสูตรทางด้าน AI หรือยัง อันนี้เป็นคำถามตัวโตๆนะครับ แต่ไม่มีใครถามนะครับว่าต้องบรรจุหรือเปล่า บรรจุแน่ๆ แต่หรือยังคือเมื่อไหร่นะฮะ วันนี้ครับ คือวันที่เรากำลังประกาศว่าเราจะนำร่องการบรรจุหลักสูตรทางด้าน AI ลงในการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือผมเรียนนะฮะ มีข่าวออกจากหลายประเทศนะครับ เพื่อนบ้านเราสิงคโปร์ อินโดนีเซีย พูดถึงเรื่องของการที่มีหลักสูตรทางด้าน AI ในการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว ผมรอวันนี้ครับ วันที่ประเทศไทยจะประกาศเช่นเดียวกัน ซึ่งผมขออนุญาตปักหมุดเลยนะครับ วันนี้คือวันที่เราพูดได้เต็มปากว่าเราได้นำร่องการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีหลักสูตรทางด้าน AI เข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความสำคัญนี้ครับ มี 2 ประการที่ Nectec สวทชเนี่ยมีโอกาสได้ ช่วยสนับสนุนนะครับ ประเด็นที่ 1 ก็คือว่าการที่จะ บรรจุหลักสูตรทางด้าน AI เข้าไปในการศึกษาขั้นพื้นฐาน เราต้องทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ เราคงไม่ได้รีบด่วนที่จะประกาศออกมาแล้วก็บอกว่าทุกโรงเรียนจะต้อง มีการสอนทางด้าน AI โดยที่ไม่ได้มีการเตรียมตัวใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับสสวท และสพท ต่อเนื่องมาเกือบปีหนึ่งเนี่ยคือหลักฐานที่บอกว่าเราใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียว ในการศึกษาความเป็นไปได้นะครับ ในการพัฒนาหลักสูตรนะครับ แล้วก็การดึงเอาหลักสูตรที่สสวท เป็นแกนนำเนี่ย มาทำเป็นระบบนะครับ พร้อมสำหรับการที่จะให้ครูอาจารย์นะครับ นักเรียนนักศึกษาต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้นะฮะเพราะฉะนั้น หลักสูตรทางด้าน AI ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยผมเข้าใจว่า เป็นเรื่องที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับ ท่านศิริพงศ์ก็บอกตั้งแต่ต้นว่าเราอย่าบรรจุหลักสูตรในรูปแบบเดิมๆนะครับ ขอให้บรรจุหลักสูตรในรูปแบบที่เป็น module base หมายความว่ามันต้องแยกเป็นชิ้นๆได้ นะครับ เรียนจบแค่ไหน accredit แค่นั้น นะครับ พอ accredit ครบทั้งหลักสูตรก็เครดิตนะครับ เครดิตแล้วเป็นไปได้หรือไม่ที่เครดิตเหล่านั้นจะส่งต่อไปยังระดับอุดมศึกษา เราก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เตรียมตัวมาตลอด เกือบ1 ปีที่ผ่านมานะครับ นอกจากการที่เราจัดเรื่องของหลักสูตรนะครับซึ่งสสวทเป็นแกนนำในการดำเนินการตรงนี้นะครับแล้วก็ Nectec สนับสนุนในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆแล้วนะครับ เราก็ทราบดีฮะเรา วางแผนระบบ IT เพื่อการสอน AI นะครับสอนวิชา AI ถัดมาคือเราจำเป็นจะต้องใช้ AI มาช่วยส่งเสริมการเรียนการสอน ก็เป็น2เรื่องนะครับเรื่องที่2พอดีว่าทาง Nectec สวชเราก็มีนักวิจัยนะครับนักพัฒนาทางด้าน AI เนี่ยอยู่จำนวนมากนะครับมากกว่า50ชีวิต เราก็ระดมกำลังนะครับในการที่จะพัฒนาเครื่องมือทางด้าน AI ที่เหมาะสมในการเอามาใช้ในการเรียนการสอนวิชา AI ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ Bookroll จริงๆแล้วเป็นเทคโนโลยีที่มาจากประเทศญี่ปุ่นครับเราทำงานกับญี่ปุ่นมาประมาณสัก2ปีนะครับเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถติดตามการคลิกอ่าน PDF ได้ฮะ ดูน่ากลัวไหมฮะก็คือว่าเราคลิกอ่าน PDF นะครับเราจะรู้เลยว่า คนที่คลิกอ่านเนี่ยคลิกไปที่ไหนหน้าไหนอย่างไรมีการเก็บ record นะครับอันนี้คือ Bookroll นะครับ Adaptive Quiz นะครับชื่อก็เข้าใจง่ายนะครับก็คือว่าการออกแบบฝึกหัดแบบทดสอบนะครับซึ่ง นักเรียนแต่ละคนอาจจะได้ชุดคำถามคำตอบที่แตกต่างไปตามศักยภาพของเด็ก นะฮะ แล้วก็กลไกการออกแบบทดสอบแบบนี้เนี่ยสามารถวิเคราะห์คำตอบก่อนหน้านะครับหากผู้เรียนตอบถูกเป็นส่วนใหญ่ระดับความยากของคำถามก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ โดยดูตามโมดูลที่วางแผนเอาไว้นะครับ เรื่องของโอ้โหนี่ชื่อนี้สวยงามนะครับ Viola นะครับ Video Interactive and Online Learning Analytics เรามีหลายครั้งที่เราใช้ online learning นะครับใช้คลิปวิดีโอบอกเด็กให้ช่วยเปิดวิดีโอนี้แล้วก็ศึกษาไป5นาทีแล้วเดี๋ยวมา discuss กัน วิดีโอนั้นนะครับติดตามการเปิดวิดีโอของเด็กด้วยนะฮะว่าเด็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับจากการดูวิดีโอนะฮะมีการ replay ไหมมีการหยุดไหมนะครับ ก็เป็นเครื่องมือติดตามในระดับที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมี Teacher Dashboard นะครับก็คือบอกครูก็จะสามารถเข้าไปดูได้ว่า เด็กแต่ละคนเนี่ยมีการเรียน นะครับอย่างไรนะครับมี step การเรียนอย่างไรมีการ ให้ความสนใจในการเรียนการศึกษาหรือไม่นะครับ dashboard นี้ก็จะ มีเป็นส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับ ท้ายสุดนะครับนอกเหนือจากเรื่องของการที่มีเครื่องมือเหล่านั้นแล้วนะครับ ทาง Nectec เองเคยดำเนินการทางด้านการเตรียมเครื่องมือทางด้าน AI นะครับเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนทางด้าน AI นะครับแบบจับต้องได้นะครับเราเรียกว่าเครื่องมือ KidBright นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ KidBright เนี่ยมีเวอร์ชันใหม่สุดเรียกว่า KidBright Micro AI นะครับใส่ชิป AI ตัวเล็กๆเข้าไปนะราคาไม่แพงนะครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับก็เกิดเป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นี้ สนับสนุนการเรียนการสอนทางด้าน AI ได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าจะสอนการ coding แบบง่ายๆคือการมีการลากบล็อกนะครับ เป็นการ coding แบบใช้บล็อกนะฮะคือลาก for loop มาลาก เครื่องหมายเท่ากับมาอย่างนี้นะครับ มาประกอบกันเป็นกลไกที่จะให้ตัวบอร์ดที่ทำงานนะครับหลังจากนั้นก็แล้วยังสามารถที่จะเก็บภาพนะครับ เก็บภาพแล้วก็train โมเดล AI ได้แบบง่ายๆด้วย คือผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าลึกนิดนึงในการเรียนการสอนทางด้าน AI โดยใช้บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะทำให้เด็กเข้าใจภาพของ AI ได้ง่ายขึ้นมากๆ ซึ่งเราก็สนับสนุนตัวนี้ ออกไปยังหลาย ๆ โรงเรียนแล้วนะครับในประเทศไทย ก็จะมีอีกเครื่องมือนี้นะครับช่วยในการที่จะส่งเสริมเรื่องของการเรียนการสอนทางด้าน AI ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเอาแพ็ครวมกันหมดแล้วเราเรียกมันว่า LEAD LEAD หรือว่าย่อมาจากนะครับ Learning Analytics for Adaptive Education นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เรามีความภาคภูมิใจเหลือเกินนะครับ ที่จะเอามาใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการติดตามการเรียนการสอนในวิชา AI ที่เราได้พัฒนาหลักสูตรร่วมกันกับทางสสวท นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราเอาคำว่าหลักสูตร AI ออกไป แล้วใส่หลักสูตรอื่นเข้ามา ฟิสิกส์เคมีนะครับ Mathematics นะครับ เครื่องมือที่ผมพูดถึงเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยได้หมดนะครับ Bookroll นะครับหรือว่า Adaptive Quiz นะครับหรือว่าตัว Viola Video Interactive นะครับตราบเท่าที่คอนเทนต์มันมีความพร้อม นะครับตอนนี้เครื่องมือทางด้าน AI เอามาใช้กับหลักสูตรทางด้าน AI ซึ่งหลักสูตรนี้มีความพร้อมแล้ว หลักสูตรอื่นๆนะครับสสวทกำลัง develop ตามมาเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวเรารอดูว่า 1 ปีข้างหน้านะครับเราจะสามารถที่จะขยายการใช้เครื่องมือ AI ไปช่วยในการเรียนการสอน ในวิชาอื่นๆ ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ผมต้องขอขอบคุณสสวทนะครับที่ให้การสนับสนุนเนื้อหาหลักสูตรปัญญาประดิษฐ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย แล้วก็สนับสนุนการเผยแพร่การใช้แพลตฟอร์ม Lead Education นะครับ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการสนับสนุนการศึกษา และก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตนะครับ จะสามารถขยายขอบเขตไปยัง เนื้อหาหลักสูตรอื่น ๆ ที่มีความพร้อมเช่นเดียวกันนะครับ ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับ ท่านสิริพงษ์อังคสกุลเปียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมทั้ง ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่นะครับ กรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่นนะครับสพฐนะครับ รวมทั้งครูอาจารย์จากทั่วประเทศจำนวน 1,500 คนจาก 750 โรงเรียนที่เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมนี้จะเป็นประโยชน์ต่อครูนักเรียนทั่วประเทศต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณดรชัย